กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะสาวอึ่งพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง กำลังเห็นดอกหนึ่งบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มา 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 มาชมมาเบิ่งนำกันเด้อ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งบ่เห็ดหยัง สาวอึ่งกะบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกบักใหญ่เลย ดอกที่สามเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ใหญ่เลย เชื้อเพิ่นยังอยู่เด้อจ้า ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง หามือมาอยู่ โอ้ ตก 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 โอ้ย ดึงดอกออกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังออก เห็ดปีแรกของปีเด้อพี่น้อง สิมาหา ดอกใหญ่แล้วนี่ ที่หาเห็ดเพาะเนาะ เฮิงๆ จะเห็นดอกนึง ดอกนึง เห็นอยู่ นี่ นี่ ไปช่วยเล็กน้อยก็มิด สามดอกนึง ไม่ของง่าย นี่ ก๊อบเอาเห็ดเพาะ
เอามาหามาเลยเนาะ
มีแต่มือบาด
เห็ดเพาะ
หามั้ย
เอ้า หมด ไม่จุมี
ไม่ใช่ หมดแล้ว
หมุนก่อน หมุนก่อน
โอ้ย ผู้ช่วยหลายแท้ ใส่กระตัง เอาเขี่ย เขี่ย เขี่ย ผู้ซอยนี่
เอามุกวัด เห็นได้ดอกนึงเลยได้กัน
หาหมู ย่าสิเขี่ยนี่ ผู้พังคักแน่ มาหาเห็ดทีมงานนั่ง ทีมงานเนี่ย ทีมงานปั่นป่วน เขี่ยมั่งเลย
แม่ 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 แม่เห็นนะ แม่มันดูดเลือดงัวเลย
นี่เห็ดเพาะนี่ นี่ นี่สองดอกเฮียงกันนี่
มันต้องน้ำเดียวนั่นเอง
เออ ไปใส่กระยาง
มาเอาสองมือเลย
ไปใส่กระยางมันสิเหี่ย
เนี่ย
เหี่ยจะได้บ่ได้กิน นี่
โอ้ มีหลายแล้ว
นี่ นี่ นี่
มีแต่ลูกหลานมัน
ก็จะน้อยๆ อีก ตอนนี้ยังมีอยู่นะ
นี่ เอ้ย บักเวียง บักเวียงเห็นละ เอ้ย เด้ เด้ ไปใส่ละ เฮ้ย เอามา ขวด ขวด เขี่ย เขี่ย กับ ขวด เขี่ย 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 ยากเท่าเดียวแบบนี้
เอาเลย เอาเลย
เขี่ยเร็ว เร็ว เร็ว เด็ด เขี่ย เขี่ย เด็ด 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 เขี่ย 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 หันเด้ บักเด็ดมันญาดกูแล้ว กูสิเตะเด้เนาะ
เอาเร็ว กูจะเอาดิ
เออ ของแท้ กูมาเขี่ยมันเป็นผู้เอา กูเตะมันเด้เนาะ
มันได้ตัวใหญ่เลย มันได้ตัวใหญ่เลย